วันนี้เสนอตอนคุณหมอนัดคุณแม่มาตรวจครรภ์ไตรมาสที่สอง เช้าวันหนึ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็วันนี้เราตื่นแต่เช้ากันเลยนะครับบ้านเรา
ใช่ วันนี้เราจะไปฟังผลนิดจากคุณหมอกันนะคะ
ผลนิปนี่คือผลอะไรครับ
ผลนี้คือผลที่จะทราบว่าลูกสมบูรณ์แข็งแรงทุกอย่างเลย แล้วก็วันนี้จะรู้เพศด้วย ให้ดูเสื้อหน่อย
วันนี้ วันนี้เราใส่เสื้อทีมกันนะครับ และเดี๋ยวก่อนจะไปโรงพยาบาลเนี่ยเราต้องไปรับ
ไปแวะรับน้าเอด้วยนะคะ เพราะเราจะไปกันทั้งครอบครัวเลย
ครับ
<laughs> และเดี๋ยววันนี้เราฟังผลเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาบอกทุกคนแล้วนะว่าเรามีเบบีแล้ว
โอเคครับ
ณ โรงพยาบาล
<laughs> ดูเลย
อื้อหือมากันยกยกแก๊งเลยนะครับ
มากันยกบ้านเลยค่ะ
ครับครับ
ถึงเวลาเข้าห้องตรวจ
รอคุณหมอสักครู่นะคะ
เข้าเดือนที่สี่นะครับ
ดูทีม
มีฝ่าย support นะครับ
ทีม สายทีม
ฝ่าย support ครับผม
ครบทีมค่ะ คุณหมอสังเกตด้วยนะว่าแบบไม่เหมือนกัน
ใช่
โอเคครับ
เมื่อคุณหมอมาถึง
อันนี้ศีรษะค่ะ อันนี้แขน มันเป็นข้อศอกค่ะ ข้อศอกแขนแล้วก็มือ ศอกแขนแล้วก็มือ อันนี้หัวใจ หัวใจเต้นปกติดีค่ะ ร้อยสี่สิบเอ็ด อันนี้ขา เข่าหน้าแข้งแล้วก็ฝ่าเท้าค่ะ อืม อ่ะอันนี้ฝ่าเท้า เราเห็นฝ่าเท้าน้องทั้งสองข้างไหมคะ อืม
สำหรับภารกิจวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ